สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีรถใหม่เข้ามาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เลยค่ะ Toyota เอ ที หนึ่งจุดสอง Premium Luxury นะคะ ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เลขไมล์นะ ห้าหมื่นสี่ร้อย กว่ากิโลค่ะ คันนี้ออปชั่นมาเต็มเลยนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ขนาดล้อนะคะ สิบหก นิ้วค่ะ กุญแจ Smart Keyless Entry นะคะ มีจอเครื่องเสียงสัมผัสแบบทัชสกรีนค่ะ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนะคะ ภายในห้องโดยสารค่ะ เป็นสีทูโทนแดงดำค่ะ เบาะหนังสีแดงนะคะ มีไฟ ambient light ให้ด้วยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ มีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ มีแอร์หลัง มีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ ราคาคันนี้นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อน หกสิบ งวด หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ แปดพันหกร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ลูกค้าที่เครดิตดีรายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ออกรถกับ โตโยต้าชัวร์ Summit ของเราค่ะ แค่ลูกค้านำผลตรวจเครดิตบูโรนะคะ มายื่นนะคะ จะได้ gift voucher อีก สองพัน บาทในวันที่รับรถค่ะ ออกรถกับที่นี่นะคะ อุ่นใจได้เลยค่ะ เพราะรถที่นี่นะคะ รับประกันคุณภาพรถ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลค่ะ รถทุกคันนะคะ มีการตรวจเช็คคุณภาพ สองร้อยแปดสิบ จุดก่อนส่งมอบค่ะ รถมีปัญหาเคลมอะไหล่นะคะ ขับเข้าศูนย์ที่ โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ถ้าหากสนใจเข้ามาดูรถทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อก้อยได้เลยนะคะ